สตูครั้งแรกทำเบสค่ะแอะจะล่วงหรือจะรอด
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องไข่เจียวตะลุยโลกนะคะ
โด
F F major
E flat major คอร์ดอะไรเอ่ยคอร์ดอะไรเอ่ยคอร์ดที่เท่าไหร่เอ่ย
เท่าไหร่
คอร์ดที่สี่นะ
คอร์ดสามคอร์ดที่สี่ โดเรมีฟา
เฮ้ยไอ้นี่บอกสาม
ซีซี
ไอ้นี่บอกสาม
ซีซี
เก่งมาก ไหนลองเล่นคอร์ดที่ห้องห้องสามให้ฟัง
คนฟังเนี่ย ได้จินตนาการ เล่าอยากให้เนื้อเรื่องในเนี้ย มันไม่ใช่เนื้อเรื่องของมันจริงๆ มันคือเนื้อเรื่องของคนที่คนมาดูเนี่ย รู้สึกอะไรกับ สิ่งต่างๆ ในแต่ละช่องนี้ มันคืออยากให้ อย่างสายตาอะไรอย่างเงี้ย มันก็
พยายามนะ
เป็นการบ่งบอกนะถึงความรู้สึกของคนเรา
ได้อย่างไรนะคะ ในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะมีการบรรยายพิเศษค่ะ อาจจะเป็นสีฟ้านะคะ การบรรยายพิเศษเนี่ยก็จะมีของแป๊บนึงอ่ะของอาจารย์อนันต์นาคคงค่ะนะคะ linguistic turn กับการศึกษามิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหัวเลี้ยวทำไมต้องเป็นทำไมต้องเป็นบางคนก็แปลว่าเป็นเลยนะ จุดหมุน
ตลอดทั้งเทอม
คือมันมี fact อะไรที่เราแต่ที่มันมี
อ่า
fact หลายแบบเหมือนกับ fact มันไม่ได้มีหนึ่งเดียวเนาะ
อืม
เราก็เวลาเราจะเขียนอะไรลงไปหรือแสดงออกอะไรลงไปเราก็จะพูดว่าอนุมานได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยคือสันนิษฐานได้ว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่าอนุมานได้ว่า
fact มันมีเยอะแต่เรา
เซนิกมาส่งแล้วค่ะทุกคน มาแกะกัน
โอ้เขาเป็นบริษัทส่งจริงๆด้วย ก็มาดูกันว่า คุณภาพของจะดีไหมสำหรับการรอคอย แกะทุเรศมากเลยอะ <laughs> ทำไมตัวเองเป็นคนแกะทุเรศอย่างนี้อะใจเย็นใจเย็นโอ้โหอุ้ย ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้อ๋อเป็น standee ได้ด้วยเหรอ ว้าว มีมีมีค่ะหนึ่งสองสามเฮ้ยเท่มากดูสิทุกคนเราจะแกะแล้วนะ ถามว่าเราต้องแกะเรียบร้อยไหม ไม่เฮ้ยแต่ก็แปลกดีนะ ทำไมเขาเขาเป็นฐานล่ะ โอ๊ยเจ็บ เท่สุดๆไปเลยอ๋อด้านหลังเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหึตรงนี้คืออะไร นี่คือต้องแกะเหรอ อ๋อ ตกใจ ใช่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  อ๋อ เป็นฐานตั้งก็ได้ เป็นใส่พวงกุญแจก็ได้ ก็โอเค โอเค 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 เริ่มแกะเลย โอ้ยสุดยอดอ่ะ สวยจัง สะท้อนอ่ะ แต่ก็โอเคนะ โอเค โอเค อ๋อ ด้านเดียวเหรอ มีฟิล์มแค่ด้านเดียวเหรอ เป็น standee ก็ได้ โอ้ โอเคนะ Unbox รอบที่สอง เจนนิกมาแล้ว แกะกันเลย ของที่สั่งทุกชิ้นก็แทบจะเป็นของ ค่าย Algorithm Project นะคะ ก็แกะยากอยู่ <laughs> ทำไมทุกอันแกะยากจัง ไม่หรอกกรรไกรเราไม่ดีเอง อึ๊บ อืม น่าจะค้อนไกล เฮ้ยชึบ จะได้รูปเจนิกอันไหนนะ อันนี้จะเป็นแบบสุ่มนะคะ ใช่แล้ว ว้าย ต้องหล่อมากแน่ๆ รังสีคนหล่อออกมาขนาดนี้ ฮึบ อึ๊บ ฮึบ กรรไกรหมดสภาพแล้วแน่เลย เอาล่ะ เรา เราต้องมีพิธีเรียกคนหล่อนะคะ สักครู่ อุ๊ย เลื่อนเก้าอี้เสียงดังเชียว มีพี่โม ได้แล้ว แล้วก็ จินนี่ โอ้โอ้โอ้ย standee เยอะมาก เบียดกัน คนหล่อต้องออกมานะคะ คนหล่อต้องออกมา พี่มอหกล้ม กินตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ก็แล้วกัน อ่ะเราแกะอันนี้ก่อน อันนี้คือที่ใส่การ์ด โอเค อึ๊บ เข้ามา เออ โอ้ย เลิศเกิน โอเคนะเนี่ย ทำออกมาก็ โอเค ก็ ก็ได้อยู่ละมั้ง <laughs> ได้อยู่ เอ้ย เขาแกะกันยังไงอะ แย่ละ แย่ละสิ เขาแกะกันยังไงอะ หรือว่า เขาแกะกันยังไงอะ ไม่รู้อะ เขาแกะกันแบบไหนอะ เก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะ ไม่รู้วิธีแกะ ถ้าแกะแล้วพังขึ้นมาก็เสียดายเงิน งั้นแกะอันนี้ก่อน นี่เป็นสุ่มสำหรับ member ทั้งสองคนนะคะ เย้ ดูซิว่า ไม่รู้จำไม่ได้ว่ามีกี่แบบ เพราะลืมไม่ได้บันทึกรูปไว้ แต่เราไม่สนอยู่แล้ว โอ้โห มีอันนี้ด้วย นี่คือด้าน ได้ทั้งหมดสี่ใบ ใช่ เริ่มจาก โอ้ย น่ารักมาก น้องจิน ต่อไปอันนี้แหละ พี่มอชัวร์ พี่มออันนี้ก็น่ารักนะ พี่มออีกอันนึง พี่มอสุดๆ จินอีกอันสุดท้าย น่ารักมาก น่ารักมาก โห แต่ละคน ไม่น่าจุ่มเดียว <laughs> ทำไมเราถึงซื้อจุ่มเดียวนะ อ๋อ ทำไมเราถึงซื้อจุ่มเดียวนะ เนี่ยมันจะใส่ยังไงอ่ะ มันจะใส่ ใส่เข้าไปยังไงอ่ะ แกะตรงนี้เหรอ แกะเหรอ มันให้ มัน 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 มันคือให้แกะจริงๆเหรอ ผู้รู้บอกหนูที มันคือให้แกะยังไง มัน มัน มันต้องใส่เข้าไปอย่างนี้เหรอ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา มันแกะยังไงอ่ะ คือมัน มันต้องแกะเหรอ ใช่ไหม คือไม่ชัวร์เลยอะ กลัวทำพังเวอร์ หรือว่าแกะจากตรงนี้ ไม่ชัวร์ มันใส่น้องยังไงอะ ทุกคนฮะ ช่วยด้วย คือไม่ชัวร์ อันนี้ อันนี้ทำยังไงอะ อันนี้คือทำยังไงคะทุกคน <laughs> วอนผู้รู้ แจ้งหนูที ใส่แค่ด้านนี้เหรอ แบบ มันถูกปะ ไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็ หรือใส่ ใส่ยังไงอะ คือแบบมันเป็นอย่างเงี้ย เราเลยไม่รู้ว่ามันใส่เข้าไปยังไง หรือต้องแกะตรงนี้ จริงเหรอ แบบ ใช่เหรอ ก็คือต้องแกะตรงนี้เหรอ คือคุยกับตัวเองเวอร์ เถียงกับตัวเองสุดๆ อย่างนี้เหรอ แล้วก็ใส่การ์ดอย่างเงี้ยเหรอ อ้า ใช่ไหมนะ ใช่หรือเปล่า ใช่แหละ อย่างนี้แหละ เราเราเชื่อว่าเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาดึงออกมาก็ อ๋อ คือกลัวขาดมาก โอ้โห ทำอย่างนี้เหรอ มันคือใส่อย่างนี้ ถูกแล้ว ถูกแล้วแหละ โอเค เป็นการสุ่มที่สุดยอดมาก โอ้ย เครียด <laughs> เฮ้ย เจนนี่คือน่ารักสุดๆ พี่มอก็คือ น่ารักมาก รูปไม่ชัด เอ้ย <laughs> เพื่อความในใจปะ มือสั่นนะ อย่ามือสั่นสิ รูปเหมือนไม่ชัดเลย ความในใจปะ สุดๆกับค่ายนี้ รูปไม่ชัด จริงๆด้วยอ่ะ เหมือนมีลายเลยอ่ะ ไม่หรอก เย่ ทีนี้ก็จบแล้วกับ ของ เย่ <laughs> น่ารักนะคะ สองพี่น้องคู่นี้ โอ้ย มือสั่น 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 สีน่ารักมาก อ่ะ ให้ทีอ่ะ อืม โอ้ย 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 เจนิกมาไลฟ์ เพราะฉะนั้นแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย ชวบ ว้าว
สตูครั้งแรกทำเป็ดค่ะแอะจะล่วงหรือจะรอด
<laughs> เอ้ย Happy birthday Happy birthday
จบจบ
<laughs> Happy birthday to you.
ตั้งใจเรียนทั้งหมดนะ
<laughs>
อ่าขอบคุณค่ะ
เลิกซ้อม ไปแล้ว เปิดกระเป๋าค่ะทุกคน เอ๊ะ น้อง น้องกระเป๋า ไม่มีชื่อ ก็มีนี่ นี่นะคะอ๋อที่ที่มาของชื่อช่องเรานะคะน้องไข่เจียวค่ะ นี่ น้องไข่เจียว ส่วน น้องทอมเป็ดนะคะมีชื่อว่า จีจาน เราจะได้เป่าแบบ จีจานนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปขัดเครื่องน้องนะกลับไปล้างเครื่องเพราะว่า น้องค่อนข้างที่จะสกปรกแล้ว ต้องพาน้องไปอาบน้ำ ใช่ไหมจ๊ะน้อง จ๊ะ แกหน้าตามันน่ารักเหมือนเหมือนน้องมีแผลที่คิ้วเลยอะ เลยเนาะ เพื่อนนะ นี่ รักษาความสะอาด เช็ด เช็ด สิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิต เก็บไว้ในนี้ ต้องไปห้องสมุดกันต่อเพราะว่า อยู่ๆเราจะไปห้องสมุดกันต่อนะคะเพราะว่าอยู่ๆแล้ว อะไรคืออยู่ๆอะภาษาไทยบิดเบี้ยว อยู่ๆ Canva เราก็ใช้ไม่ได้นะคะเราตอนนี้เราใช้ Canva Pro ของสถาบันนะคะ เอ๋ ใช่ สถาบันเรามี Canva Pro ให้ใช้ด้วย อึ๊บ ไปกันเลย
คลิป Volg Week อี พี แรกจบแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ไว้ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย